แมงโก้จำหน่ายเกมแท้ราคาถูกต้องที่นี่ mango.in.th เอาเลยครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอต้อนรับทุกๆท่านนะครับ เข้าสู่เกม ARK Survival นะครับเกาะแก้วมรกตอีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่วงนี้ก็เดี๋ยวผมจะเล่นเป็นเซิร์ฟนี้นะครับมากหน่อยสำหรับใครที่รอเซิร์ฟหลักก็เดี๋ยวขอเวลาสักพักหนึ่งนะครับขอให้ผมได้หาตัวแบบว่าดีๆเด็ดๆก่อนเดี๋ยวค่อยลงกันดีกว่าโอเคก็สำหรับภารกิจวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปจับนกกันดีกว่านะครับนกที่ผมต้องการก็จะเป็นอาร์เจนทาวิสนะครับนกปากแหลมนี่ไม่เอาแล้วโอเคทีนี้ก็เดี๋ยวไปเริ่มหากันเลยดีกว่านะครับ ผมจะใช้เป็นจระเข้ดีกว่าเนื่องจากว่าไอตัวนี้นะครับที่อยู่ด้านข้างนี้มันฟาร์มเนื้อไม่ได้ให้มันอยู่ตรงนี้ก่อน ไปตามหานกกันดีกว่า เมื่อ part ที่แล้วก็หาได้แถวๆนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้นี่ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันหายไปไหนเนี่ย สงสัยจะต้องไปดูฝั่งนู้นนะครับ วิ่งไปเรื่อยๆดีกว่า โอ้โหแล้วก็ด้านล่างตรงนี้นี่สวยงามสุดๆเลยนะครับ เจอเป็นชาลิโคเทเลียมหนึ่งตัว แล้วก็ไกลๆนู้นจะมีพาราซอด้วยนี่หว่าเดี๋ยวเอาเป็นพาราซอก่อนเลยดีกว่านะครับ แก้ไขที่เราทำผิดพลาดแล้วก็ทำให้มันตายไปครับเฮ้ยแล้วก็ฝั่งนู้นนี่เป็นไอ ชาลิโออะไรสักอย่างนี่ป่ะเนี่ยไอเสือตัวใหม่นะครับผมว่าน่าใช่แน่นอนเลย ใช่ไหมใช่ไหมโอ้โหเลเวลตั้ง500โอ้โหแสดงว่าอันนี้เนี่ยเป็นของเซิร์ฟมันเองนะครับไม่ได้เกี่ยวกับพวก Official แล้วแหละเพราะ Official นี่ผมว่าไม่น่าจะเกิน150นะครับ แล้วก็ตรงนี้มันจะมีศึกตีกันอยู่เลยเนี่ยโอ้โห ตบดีโลกระเด็นเลยเหรอสุดยอดมากครับ ชาลิโคเทเลียมนี่ตบเด็กนะครับผมงานนี้คอมปี้เพียบเลยเดี๋ยวก่อน ไม่เอาไม่เอา วันนี้ไม่ใช่วันจับเด็กอีหนู กินไปก่อนเลยนี่กระเด็นไปครับ มีจิงโจ้อะไรพวกนี้ก็ตายไปด้วยเลยเฮ้ยอีแรงอีแรงอีแรง อีแรงวุ่นวายเหรอ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งเข้ามากัดไป กัดโดนหรือเปล่าเนี่ยไม่น่าจะโดนไว้เฮ้ย ไม่โดนก็ต้องถอยมาก่อนนะครับ เจอลูกดอกดีกว่าเอาเรียบร้อยแล้วโอ้โหพอปล่อยมันกัดเองนี่โดนไว้เฮ้ย แล้วก็พาราซอตัวนี้เลเวลเท่าไหร่28นะครับ เอาตัวเลเวลมากๆหน่อยรอบนี้ แล้วก็นี้เป็นแมลงน้ำมันหรือเปล่าเนี่ยต้องการน้ำมันอยู่พอดีเลย ใช่ครับผมแต่ว่าตูดมันฟีบไปหน่อยครับ ต้องเก็บมาก่อนไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะได้น้ำมันมาหรือเปล่าเนี่ย ค่อยๆย่องไปครับ ขอน้ำมันหน่อย โอ้ได้มาแค่2เองเหรอ มันน้อยเกินไปดิตัวนี้เลเวลเท่าไหร่ ตัวนี้เลเวล36นะครับโอเคเอาตัวนี้แหละตัวนี้แหละเจ๋งดี วันนี้จะจับด้วยลูกดอกยาสลบนะครับ เดี๋ยวเพิ่งวิ่งหนีไปดิ วิ่งตามไปก่อนดิ โอ้โหวิ่งไวมาก เกือบจะตามไม่ทันอยู่แล้วเนี่ย ไม่ได้เตรียมเป็นโบล่ามาด้วยนะครับ วิ่งตามต่อไปเอาเป็นไงโอ้โห2ดอกล่วงไปแล้วครับผม สลบแบบง่ายดายทีนี้ก็ใส่เป็นเบอร์รี่ไปเลยนะครับ เบอร์รี่มีอยู่79ใส่ไป39นะครับแล้วก็ต่อด้วยเบอร์รี่ดำ มีค่อนข้างจะเยอะอยู่ โอเค ก็สำหรับไอ้ตัวนี้ก็จับไม่ยากเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราทิ้งไว้ตรงนี้ก่อนแล้วก็ผมจะข้ามไปฝั่งนู้นดีกว่านะครับ ส่วนไอ้เสือตัวนั้นก็คงจะจับไม่ได้หรอกเพราะว่าเลเวลมันมากเกินไปครับเอาเฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหอยู่ดีก็มาตีจระเข้เราเฉยเลยครับชาลิโคเทเลียมกัดไปกัดไป เรียบร้อยโอ้โหอะไรของมันวะ มันน่าจะอารมณ์ไม่ดีแล้วมั้งเนี่ยเมื่อกี้ตอนแรกผมก็วิ่งมาเฉยๆนะครับอยู่ดีๆก็มาตีเฉยเลยแล้วก็อันนี้อะไรเนี่ย เป็นหินธรรมดาหรือว่าหินอะไรลองเก็บมาดูดิก้อนสีดำๆอ๋อเป็นหินที่มีทรายนะครับ โอเคอย่าเพิ่งไป stop ก่อนมานี่มานี่ เดี๋ยวไปลงน้ำกันดีกว่า เผื่อจะเจอแบบพวกไข่มุกอะไรพวกนี้ต้องการไข่มุกด้วยนะครับวันนี้หาได้หรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ตรงนี้ไม่มีเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีก็ไปฝั่งนู้นต่อดีกว่า แล้วก็จุดด้านหน้านี่จะมี morellatops ด้วยนะครับ ไอ้พวกที่มันอยู่แข็งๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกของที่มันออกมากับ map นะครับ เลเวลมันก็จะเยอะแบบผิดปกติตัวนี้เลเวลเท่าไหร่เนี่ย ตัวนี้เลเวล36เอาเฮ้ยตัวนี้ก็ไม่เยอะนี่หว่า แสดงว่าน่าจะเป็นการสุ่มแล้วมั้งข้างบนเท่าไหร่เนี่ย ไอ morellatops นี่ผมก็อยากได้นะครับโอเคตัวด้านบนนี่เลเวล44นะครับใช้ได้อยู่ แล้วก็มีเอเลนาด้วย ตัวนี้เลเวล16เฮ้ยคอมปี้เดี๋ยววุ่นวายนะจับไว้เลยดีกว่ามั้ง โอเคจัดไปครับ เข้ามาเข้ามาวิ่งหนีไปแล้วครับหนึ่งตัวจัดต่อเอาให้สลบนะครับตัวแรกสลบไปแล้ว เข้ามาให้หมดจับให้หมดนี่แหละโอเค จะได้เป็นแก๊งคอมปี้เลยครับสลบไป2ตัว ตัวที่3ต่อเลยเรียบร้อย เหมือนว่าจะหนีไปตัวนึงนี่ อ๋อไม่ได้หนีครับสลบหมดแล้วโอเค ต้องการเนื้อน่องด่วนๆเนื้อน่องเนื้อน่อง พอหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย แต่ก็มีเยอะอยู่นะ เดี๋ยวเราต้องรีบใส่นิดนึงนะครับ เอาทีละตัวดีกว่าเพื่อความชัวร์นะครับเอาตัวนี้ก่อนโอ้โหตื่นแล้วอ่ะโอ้โหตกใจหมด หลับต่อเลยไป ค่อนข้างจะตื่นไวนะครับคอมปี้ใส่เข้าไปใส่เข้าไป เรียบร้อยครับจับได้แล้วหนึ่งตัว ตัวต่อไปตัวต่อไปเดี๋ยวก่อนเอาทีละตัวเฮ้ยโอ้โหตายเรียบ เสร็จไอ้เคไปแล้วครับได้แค่ตัวเดียว ไม่เป็นไรตัวเดียวก็พอแล้ว มันต้องจับทีละตัวเพราะมันตื่นไว ทีนี้ก็เก็บเนื้อน่องไว้ก่อนนะครับกันเน่า โอเค แล้วก็ทีนี้ไอ้คอมปี้นี่จะเอาไงวะเนี่ยเพราะว่าผมพาเจอบอมาด้วยเลย ไม่น่าจะเก็บมันได้นะครับ ไม่เป็นไรก็เอาไว้ตรงนี้ก่อนดีกว่ามั้ง ให้เป็นซาโก้ดูแลมันนะครับ แล้วก็เพิ่มเลือดไปอีกเลือดตอนนี้อยู่ที่208นะครับ แล้วก็พาราซอฝั่งนู้นได้หรือยังเนี่ยไปดูพาราซอกันดีกว่า ไอ้คอมปี้เอาไว้ตรงนี้แหละ เวลาเราทิ้งมันไว้ตัวเดียวนี่ส่วนใหญ่ก็มันจะไม่ค่อยโดนตีนะครับเฮ้ยติดตัวอะไรเนี่ยกัดไปก่อนดิ ชาลิโคทีเลียมด้านหลังอย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้โหต่อยกันได้เลย อยากจะจับมันอยู่เหมือนกันเนี่ยโอ้โหมาลุมเหรอมาลุมเหรอตายดิ มาคู่ก็ตายคู่ไอ้น้อง เรียบร้อยไปแล้วแต่ว่ายังเดินช้าอยู่ ค่อยๆเดินไปก็ได้ไม่รีบ วิ่งต่อไปครับ พาราซอเมื่อกี้น่าจะยิงสลบแถวๆนี้มั้ง โอเคครับตอนนี้กลับมาก็ได้พาราซอพอดีเลยครับเลเวลไกลเป็น53นะครับ เดี๋ยวมาดูเพศก่อนนี้เมื่อกี้ก็ไม่ได้ดูเพศนะครับตัวนี้เป็นตัวผู้โอเคเลยทีนี้ก็เดี๋ยวใส่ที่ขี่กันเลยนะครับ ผมพาที่ขี่มาด้วยหรือเปล่าเนี่ย ที่ขี่อยู่นี่โอเค ค่าพลังที่ได้มาก็ค่อนข้างจะดีนะครับเลือดมาอยู่ที่400นะครับ damage อยู่ที่184 speed 167นะครับเพิ่ม speed ไปอีกแล้วก็ damage นะครับ แล้วก็น้ำหนักรัวๆเลยต่อด้วยโอ้โหว่าจะอัพเลือดสักหน่อยไม่พอนะครับไม่เป็นไร เดี๋ยวไปเริ่มเก็บเวลกันเลยดีกว่าไป ให้จระเข้ตามมานะครับ ต้องหาตัวเบาๆก่อนเนี่ย มีพวกโดโด้อะไรพวกนี้บ้างไหม ขอเป็นโดโด้กับเจอบอก่อนนะครับตอนนี้ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปเราไปข้ามไปที่เกาะฝั่งนู้นดีกว่านะครับ รอบนี้อัดเป็นเลือดไปโอเคเลือดอยู่ที่940เป็นไงเป็นไงมีการชูหัวอีกแล้วเหรอ โอเคไปเดินต่อเลย เดี๋ยวมัวแต่อู้กันอยู่ level up อีกแล้วนะครับ เวลค่อนข้างจะ up ไวหุ้ยหุ้ยโอ้ยไอเคเรียบร้อยไปเลยครับโอ้โห ตกใจ โชคดีว่ามีซาโก้ของเราช่วยอยู่ ผมว่าผมเปลี่ยนชื่อเป็นซาไกดีกว่าตรงเนี้ยน่าจะเท่ดีครับ จริงๆแล้วซาไกนี่จะเป็นชนเผ่านะครับแต่ว่าผมขอยืมชื่อมาใช้ตั้งกับจระเข้หน่อย เดี๋ยวต้องมาลงจอดตรงนี้ก่อน โอเคแล้วก็ใส่ชื่อกับจระเข้เรากันเลยครับ change name พิมพ์ว่าซาไกไปโอเคเรียบร้อยโอ้พาราซอกินน้ำด้วยเหรอเจ๋งเจ๋ง จริงๆมันก็ไม่น่าจะกินน้ำนะครับมันน่าจะกินเป็นเบอร์รี่มากกว่าแต่ว่ามันบังเอิญมาอยู่ที่น้ำตื้นพอดีไงมันก็ดูน่ารักดีนะครับ แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเราฟาร์มเป็นพวกแทสไปด้วย ถือว่าเป็นการเก็บเวลไปนะครับ แล้วก็อัพเป็น damage ต่อเลย damage อยู่ที่646นะครับตอนนี้ ชูคออีกแล้วไปต่อไปต่อเร็ว มีตัวไร้ค่าอีกไหมเนี่ย ข้างหน้านี้ดูเหมือนว่าผมจะเห็นอะไรแวบๆอยู่นะครับ เดินอยู่ไกลๆตรงนู้นเนี่ย มันน่าจะเป็นตัวเฮ่นะครับ แล้วก็มีปลาเกยตื้นอีกแล้วเนี่ยจัดการเลยดีกว่ามั้ง อันนี้เนี่ยเป็นปลาของ map แน่นอนเลยครับนิ่งๆแบบนี้อ่ะจู่โจมไหมครับโอ้โหทีเดียวตายครับ <laughs> เมื่อกี้พาราซอเราเป็นคนฆ่าแล้วก็ไอซาไกนี่จัดการเก็บหนังนะครับก็เลยไปโดนปลาอีกตัวหนึ่งตายไป ข้างหน้านี่เป็นตัวเฮ่ขอลุยเดี่ยวได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวเครอนี่ก่อนเดี๋ยวพี่จัดการเองตัวนี้ ตัวเฮ่นี่ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ครับ น่าจะไหวขอแบบว่าตัวต่อตัวแฟร์ๆมาเลยจัดมา มีการแบบว่าอาปากโกรธโกรธเหรอ มาเลยสบายสบายสู้ได้อยู่แล้วจัดไปมายังไม่ตายนะครับแต่ว่ามีเลือดออกที่หัวแล้วกัดกันแลกกันคนละทีสองทีจบตีต่อจบตีต่อโอ้มีเหนื่อยมีเหนื่อย แล้วก็เลือดเราเริ่มจะลงมาแล้วครับ เรียบร้อยครับผมโอ้โห ไดเมโทดอนเลเวล104เราข้ามรุ่นไปไหมเนี่ย ทีนี้ก็อัดเป็น stamina ไปเลยครับแล้วก็เลือดต่อเลย เลือดก็ไม่ต้องเยอะมากจะเน้นเป็น damage กับ speed ดีกว่าโอเคตอนนี้ speed 229นะครับ damage อยู่ที่ 1199 ครับผม ทีนี้ก็ไปด้านนู้นกันต่อเลยดีกว่า เดี๋ยวผมว่าผมลองขึ้นด้านบนตรงนี้ดีกว่านะว่าข้างบนตรงนี้นี่มันคืออะไรนะครับ ผมจะวิ่งทำการสำรวจในแมปนี้ทั่วเลย ตรงนี้ก็มีแค่ต้นกล้วยต้นปาล์มนะครับแล้วก็มีต้นมะพร้าว ขึ้นตรงนี้ดีกว่ามั้ง ขึ้นได้หรือเปล่าเนี่ยโอ้โหพลาซอเรานี่ปีนเขาได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ด้านหน้าของเรานะผมเจอเป็นรังมดเพียบเลยนะครับ เดี๋ยวผมต้องวิ่งหนีก่อนดีกว่าเพราะว่าตอนนี้นี่ผมจะเก็บมันไว้ก่อนนะครับ ขอยังไม่ฆ่ากันเลยกัน อุ้ยข้างหน้านี่มีแองเคโลตายด้วยครับ อย่าบอกนะว่าโดนไอ้ตุ่นตัวนี้ฆ่า แน่นอนเลยครับชัวร์ๆโอ้โหไอ้ตุ่นนี่ก็โหดใช่ย่อยนี่ว่าเฮ้ยเปลี่ยนเป้าหมายเหรอตีจู่โจมเรียบร้อยไป เสร็จซาไกนะครับโอ้โหซาไกแบบว่าพาตีแองเคโลไปด้วยเลยว่ะ โหดดี ไปขึ้นด้านบนตรงนี้ต่อเลย เหมือนจะยังได้ยินเสียงพวกแมลงนะบินตามมาอยู่เลยเนี่ย แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวนิ่มเฮ้ยเราเจอเป็น Explorer Note ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมว่าเราเก็บก่อนดีกว่า มีอะไรดีๆบ้างไหมเนี่ย อ๋อเป็นพวกแบบจักบักนะครับอันนี้ โอเค ปิดไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมว่าผมมาจับเป็น morellatops ดีกว่า ให้พวกนี้อยู่นี้ก่อนนะครับ โอเคขอลุยเดี่ยวแล้วกันเอาตัวไหนดีเนี่ย ตัวนี้เลเวล44นะครับเป็นตัวเมียแล้วก็อีกตัวนึงอะ ต้องการตัวผู้นะครับตัวผู้น่าจะดีกว่าโอ้โหแล้วก็ไกลๆนู้นนี่ มีเสือด้วยหุ้ยเสือมาแล้วโอ้โห รีบโกยก่อนเลยครับ วิ่งไวไหมเนี่ยถอยก่อน เดี๋ยวมันจะต้องเจอกับจระเข้ครับตัวนี้ ไปฆ่าเสือเคลียร์พื้นที่พี่ก่อน อยู่ไหนอยู่ไหนไอเสือ อ๋อไอเสือไปกัด morellatops นะครับตอนนี้มีการตีกันระหว่างเสือแล้วก็ไอตุนแล้วก็มีโทนี่ดากอนด้วยโอ้โหตรงนี้นี่ไดโนเสาร์เพียบ เสือก็ยังไม่ตายนะครับโอเคเดี๋ยวฆ่าก่อนตัวนึงดีกว่าไอตัวนี้ตายไปก่อนมา แล้วก็ต่อด้วยโทนี่ดากอนนะครับเรียบร้อย อุ้ยตัวที่เราจับนี่กำลังจะตายนะครับ ไอตุนนี่ตุนเดี๋ยวก่อน อย่าพึ่งอย่าพึ่งต้องตามไอตุนให้ทัน ทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ยกัดไปก่อนดิเฮ้ยไม่โดนโอ้ยเสืออย่าพึ่งดิ เสือนี่จู่โจมอย่างเดียวเลย แต่ว่า morellatops นี่ก็วิ่งไวอยู่เหมือนกันนะเนี่ยโอ้โห ตุนตามไปแบบติดๆนะครับ อย่าไปติดหินอย่าไปติดหินแล้วกำลังมาช่วย จัดการกัดไปครับ อีกหนึ่งตัวเรียบร้อยโอเค ช่วย morellatops ไปได้แล้วก็ด้านหลังทำไมจะเอาเหรอเข้ามาดิกัดไปให้หมด เรียบร้อยครับแล้วก็ตอนนี้นะครับผมจะต้องปล่อยให้ morellatops ตัวนี้นะครับทำการรีเลือดก่อน ตอนนี้ได้หรือยังเนี่ย โอเคคิดว่าน่าจะได้แล้วนะครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวผมจะจับมันด้านบนตรงนี้ดีกว่าผมว่าลูกดอกน่าจะพออยู่มั้ง24 ดอกพอเลยป่ะเนี่ยเฮ้ยอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป อยู่นี่ก่อน24 ดอกนี่มันก็แบบเสี่ยงๆอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อาจจะไม่พอก็ได้นะครับ ผมว่าผมคลาสมาเพิ่มดีกว่ามั้ง ได้อีก29นะครับเพราะมันจะมียาเขียวอยู่เดี๋ยวผมจะใช้เป็นเบอร์รี่ดำแทนก็ได้ ไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วครับตัวนี้ มันเป็นตัวที่แบบว่าจับง่ายแล้วก็ตื่นยากนะครับ โอเค ตอนนี้ก็รอ craft ลูกธนูก่อนนะครับ เดี๋ยวจุดที่เราจับก็จะเป็นด้านบนตรงนี้ ผมจะยิงอยู่หลังหินนะครับน่าจะปลอดภัยอยู่ แล้วก็พาราเซอร์ตัวนี้นี่เป็นอะไรเนี่ยนั่งสารไว้เฮ้ยติด bug เหรอ น่าใช่มั้ง ติด bug ไม่พองจมดินอีก โอเคมุมนี้กำลังดีมาลูกดอกพร้อมแล้ว จัดการเปิดไปก่อนหนึ่งทีเฮ้ยเคเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งโอ้โหกระโดดตัวลอยเลยนะ จัดต่อไปครับ ติดบั๊กพอดีเลย ถือว่าเป็นโชคดีของเรานะครับง่ายเลยแบบนี้ จับได้แน่นอน ขออย่างเดียวว่าอย่าให้ด้านหลังเรานี่มีตัวอะไรมาวุ่นวายครับ ผมจับมันได้แบบไม่ยากแน่นอน จัดต่อไปมา ยิงไปทั้งหมด 7-8 ดอกเลยครับตอนนี้ มันน่าจะใช้ลูกดอกอยู่ราวๆสัก30นะครับอันนี้คือการกะแบบคร่าวๆไม่แน่ใจว่าจะเกินนี้หรือเปล่า โอ้โหตอนนี้ผมก็ยิงมาทั้งหมด ประมาณ 20-30 ดอกเลยครับก็ยังไม่ร่วงเลยครับ สลบยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ลูกดอกของเราตอนนี้เหลืออยู่ทั้งหมด24 ดอกนะครับ จะพอหรือเปล่าไม่รู้จัดต่อไปครับ เร็วๆสลบไปไวหน่อยเรียบร้อยครับผมโอเค เมื่อกี้น่าใช้ไปประมาณสัก30 กว่าดอกนะครับ ล่วงไปแล้ว แต่ว่าเลเวลมันค่อนข้างจะเยอะด้วยครับเลเวล84ค่าสลบอยู่ที่ 1,883 นะครับ มีเลือดมาเดิมๆอยู่ที่ 1,360 ทีนี้ก็ใส่เป็นเบอร์รี่ไปเลยครับ ตัวนี้จะชอบกินเป็นเบอร์รี่สีม่วงโอเค แล้วก็เบอร์รี่ดำเรามีทั้งหมด15 ลูกนะครับ อัดเบอร์รี่ดำไปก่อนเลย โอเคแล้วก็ในตัวจระเข้นี่มีเบอร์รี่ดำบ้างไหมเนี่ย มานี่มานี่ ถอยมาก่อนถอยมาก่อน ไปอยู่ทางด้านนู้นเลย โอเคมาอยู่นี้ก่อน มาหาเบอร์รี่แป๊บนี่ไงเบอร์รี่ดำเพียบนะครับในตัวจระเข้โอเค98 ลูกก็น่าจะพอครับตัวนี้ ตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วนี่ขึ้นมานิดหน่อยนะครับ Taming อยู่ที่ 100% แล้วก็ Taming Effect ขึ้นมาทั้งหมด 15% นะครับน่าจะรออีกพักหนึ่ง โอเคงั้นเอาเป็นว่าไงเดี๋ยวใกล้ๆจะได้นะครับเรากลับมาเจออีกครั้งดีกว่าครับผม โอเคครับเรียบร้อยครับจับ morellatops ได้พอดีเลยครับ เลเวลกลายเป็น125นะครับหลังจากที่เราจับได้ทีนี้ก็เดี๋ยวมา craft ที่ขี่กันเลยดีกว่านะครับ โอเคเปิดเข้ามาในนี้ก่อนแล้วก็พิมพ์โมเรลไปครับ โมเรลโมเรลนี่ไงเจอแล้วโอเคก็ที่ขี่สำหรับไอ้เจ้าตัวนี้นี่ค่อนข้างจะ craft ง่ายนะครับ ตอนนี้เราขาดเป็นไม้อย่างเดียวนี่โอเค เอาเป็นไม้นี้แหละอันนี้คือไม้ที่มันติดบั๊กอยู่นะครับโอ้โหขวานหักพอดีเลย เมื่อกี้ไม่รู้ว่าไปตีโดนตีนบ้างหรือเปล่าเนี่ยมีเศษเลือดนะครับขึ้นมาตรงนี้หน่อยนึงใช่เลือดหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่คาดว่าน่าจะใช่ครับ โอเคตีมาตีมา แล้วก็ craft ที่ขี่กันเลย ต้องการมา1อันนะครับ แล้วก็ทีนี้ เดี๋ยวรอให้ที่ขี่ craft เสร็จก่อนแล้วก็โอ้โหเลือดได้มา 2,000 นะครับหลังจากที่เราจับได้ ถือว่าค่อนข้างจะเยอะนะครับที่สุดที่เราเล่นในเซิร์ฟนี้เลยทีเดียวแล้วก็ที่เหลือจะเป็น damage นะครับที่ผมจะอัพโอเค น้ำหนักมาเดิมๆที่500กว่าเลยครับ ทีนี้ก็ลองขึ้นขี่กันเลยไปเป็นไงบ้าง ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่วิ่งค่อนข้างจะไวนะครับ สามารถฟาร์มแทสฟาร์มพวกไม้อะไรพวกนี้ได้ครับเก็บเบอร์รี่อะไรก็ได้แล้วก็สามารถกักตุนน้ำไว้ในตัวได้ด้วยครับ ทีนี้เอาไงกับมันดีเนี่ยเพิ่มเป็น speed ดีกว่าโอเค จัด speed ไปที่300ก่อนนะครับ แล้วก็อัดน้ำหนักไปรัวๆโอเค ประมาณนี้กำลังดีแล้วก็ใส่ชื่อก่อนตัวนี้ผมจะตั้งชื่อมันว่าจัมโบ้นะครับ เป็นชื่อเก่าที่ผมเคยใช้ จัมโบ้โอเค <laughs> จะพูดย้ำทำไมเนี่ยเรียบร้อยครับ ไปจระเข้ตามพี่มา ตามมาเลยตามมาเลย แล้วก็ต้องเป่าให้จู่โจมก่อน จะได้ช่วยกันได้ทีนี้ก็ขึ้นด้านนี้กันเลยโอ้โห วิ่งโคตรไวนะครับตอนนี้ ก็สำหรับตัวนี้จะมี2ท่านะครับมีท่ากระทืบกับท่าหัวขวิดนะครับโดยการใช้คลิกซ้ายกับคลิกขวาครับผม เป็นตัวที่ดีมากๆในช่วงแรกของเกมนะครับ แล้วก็ทางด้านล่างตรงนี้นี่ดูเหมือนว่าจะมีซอกอะไรสักซอกหนึ่งนะครับ ข้างล่างก็เต็มไปด้วยเหล็กด้วยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งหล่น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  ต้องกระโดดต้องกระโดดโอ้โหกระโดดไม่ทันเว้ยกัดจังหวะผิดนิดนึง ไม่เป็นไร ก็ถือว่าเสียเลือดไปนิดหน่อยนะครับไม่เยอะมาก เดี๋ยวรอบนี้รับรองว่าชัวร์ๆแน่นอนโอเคกระโดดลงก่อน ได้อยู่ได้อยู่ การกระโดดลงนี่ก็ช่วย save นะครับการตกจากที่สูงได้แล้วก็ไอ้พวกนี้นี่อะไรเนี่ยพวกแรด จะเอาเหรอฮะมาเด้3 ต่อ 1ก็ได้มาเลยไหวอยู่โอ้โหขวิดโคตรแรงเลยนี่หว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเมื่อกี้บอกว่าไหวไม่ไหว <laughs> หนีก่อนเคช่วยหน่อยแล้วเคซาไกลุย ข้างหน้านู้นเลยจัดการ มันมาเยอะเลยเฮ้ยไอ้เคกระทืบไปเรียบร้อย จัดการมันมาแล้วจู่โจมลุยเลย ไอ้มดนี่พี่ขอตัวโหดนี่ต้องให้ลุยกับซาไกข้างหลังข้างหลัง ให้ไวหน่อยให้ไวหน่อยแล้วพี่จะตายอยู่แล้วโอ้กระเด็นไปไอ้แรดมาเลยมาขวิดแลกกันขวิดแลกกันเรียบร้อยครับเสร็จซาไก โอ้เกือบตายเหมือนกันเนี่ย เพิ่ม stamina ไปอีกแล้วก็เลือดคันหนึ่ง ต่อด้วย damage เลย โอ้โหการอัพเลือดไอ้ตัวนี้นี่ขึ้นเยอะนะครับกลายเป็น 4,700 เลยตอนนี้ แล้วก็อันนี้มีเบอร์รี่บ้างหรือเปล่าโอ้โห ไอ้ดอกกระบองเพชรจิ๋วนี่ให้เป็น พวกยางมาเพียบเลยครับยางกระบองเพชร ทีนี้ก็มาด้านนี้กันต่อเลยดีกว่า เดี๋ยวเราจะไปดูฝั่งนู้นกันต่อเลยครับโอ้โหตรงนี้นี่มีสวนแบบต้นไม้นะครับสีเขียวขจีสวยงามมาก terror bird ก็มีจัด terror bird ไปแล้วก็ไอ้ตุนนี่เจอตีนเรียบร้อยครับผม มัน มาเยอะแบบนี้ชอบ เพิ่ม damage ต่อเลยครับ แล้วก็ด้านนู้นเป็นแมงป่องจู่โจมแล้วจู่โจมแล้วเดี๋ยว กระทืบไป เมื่อกี้ก็เพิ่งจะเคลื่อนไหวได้นะครับ เก็บเบอร์รี่มาด้วยเลยโอ้โหเบอร์รี่เพียบ ถือว่าเป็นตัวที่ฟาร์มเบอร์รี่ได้ดีมากครับ โอเคแล้วก็เพิ่มน้ำหนักไปอีก น้ำหนักตอนนี้อยู่ที่ 1,689 นะครับ แล้วก็ข้างหน้าเรานี่ก็มี morellatops อีกหนึ่งตัวแล้วก็ด้านล่างบาริโยนิกนะครับ มันมาเกิดตรงนี้เหรอ แต่ว่าลูกดอกเราไม่พอดิ เลเวลเท่าไหร่โอ้โหเลเวล140เลยครับเลเวลดีมาก ถือว่าเลเวลระดับนี้นี่ จัดได้ว่า top form เลยครับผม เดี๋ยวค่อยว่ากันดีกว่าปัญหาตอนนี้ก็คือว่าลูกดอกเราไม่พอนะครับโอ้โหโอ้โห ตายไปแล้วครับเลเวล140 <laughs> มันดันขึ้นตามมาผมก็กำลังจะวิ่งหนีหันไปอีกทีนี้ไอ้เข้เราแดกไปแล้วครับเรียบร้อย อดไปเลยครับ ไม่เป็นไรถ้างั้นก็เดี๋ยวลงไปเล่นน้ำตรงนู้นดีกว่า จะได้เก็บน้ำมาสำรองด้วยครับ บางสิ่งบางอย่างนี่มันก็อาจจะไม่ใช่เนื้อคู่ของเรานะครับก็เลยต้องปล่อยให้มันไปโอ้โหพูดซะแบบเป็นน้ำเน่าไปเลยเนี่ย โอเค เดี๋ยวพาเป็น morellatops มาเก็บน้ำก่อน มีปลาเยอะหรือเปล่าในตรงนี้ ไม่แน่ถ้าเกิดว่ามีปลาเยอะนี่จะตกปลานะครับอุ้ยปิรันย่านี่คู่ปรับเก่า จู่โจมไป จัดการมันเร็วเร็วลุย ไม่โดนปิรันย่านี่หว่าเฮ้ยไอ้เคก็มีกระทืบในน้ำเฮ้ยไม่โดนว่ะเฮ้ย จัดการซาไกอู้ <laughs> ซาไกกัดจระเข้ตีลังกาในน้ำเลยเฮ้ยสุดยอดสุดยอด มีปิงก็มาเนี่ยเฮ้ยโดนปิงเกาะเดี๋ยว ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนเห็นปิงชัดเลยเนี่ย น้ำมันใสไงตรงนี้ ขึ้นมาทางด้านนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวใช้เป็นทอสไปนะครับ ทอสอยู่ที่เลข6โอเคเอาปิงออกก่อน จระเข้ติดหรือเปล่าเนี่ยตีไปก่อนนะครับชั่วคราว ติดไม่ติดไม่รู้แก้ไว้ก่อน ทีนี้ก็ไปด้านนู้นกันต่อเลยครับ อันนี้ตัวอะไรม้วนติ้วๆอยู่เนี่ย เฮ้ยด้านหลังอะไร มีตัวตามมานะครับตัวอะไรเอ่ย จะเอาเหรอนี่โอ้ตะขาบเลยครับ ตรงนี้นี่มีแต่สัตว์ดุร้ายทั้งนั้นเลยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกสัตว์เลื้อยคลานนะครับ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้มีผีเสื้อโอเคไม่เอา ไว้ก่อน จุดไกลๆตรงนู้นนี่จะเป็นเสาแดง จริงๆเราก็น่าจะไปเที่ยวที่เสาแดงกันบ้างนะเนี่ย ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าตรงนู้นนี่ มันจะมีอะไรบ้างจุดที่เรามาตรงนี้นี่รู้สึกว่าจะมีแรงเยอะเลยนะครับ มาไม่ต่ำกว่า10ตัวเนี่ยผมดูไปแล้วครับผม เข้ามาได้เลยเข้ามาได้เลยแล้วไอ้เคหายไปไหนเนี่ยเฮ้ยโอ้โหปล่อยมาเดียวเลยเหรอ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกลับตัวแป๊บเตรียมตัวเตรียมตัวเจอตีนไปหนึ่งทีกระเด็นด้านหน้าด้านหน้ามาจัดเลยครับ เรียบร้อยครับผม เหลือแค่เสือใช่ไหมกลับตัวก่อน ตีขวิดไปกระเด็นเอาให้กระเด็นให้หมดเรียบร้อย ไอ้เคอยู่ไหนโอ้ไอ้เคเพิ่งมา <laughs> มาตอนแบบว่าเสร็จเรื่องราวเรียบร้อยครับนี่ตัวอะไรเนี่ยจัดการไปก่อนได้อุ้ยทูดอนโอ้โห ลอยไปติดต้นไม้ตรงนู้นเลยแล้วก็ไอ้เคเรานะครับไปเก็บเนื้อมาแล้ว เป็นไงได้เนื้อไหม ได้อยู่มั้ง ทีนี้ก็ตามมาด้านนี้ต่อเลยไปอุ้ยตกใจหมดไอ้ตุนมาอีกแล้วโอ้โหแล้วก็ด้านล่างนี่มีถุงของของตัวอะไรเนี่ย เป็นถุงของงูนะครับโอ้โหมีขวานเหล็กด้วยเหรอ ส่วนที่เหลือนี่ก็ไม่เอาก็แล้วกันนะครับเอาแค่ขวานเหล็กอย่างเดียวแล้วก็ เดี๋ยวเปลี่ยนมาใช้ขวานเหล็กก่อนดีกว่า เอามาใส่ไว้ที่เลข2นะครับ โอเคไปกันต่อเลย เอานี้ตัวอะไรนอนเอ็งเม้งอยู่เนี่ยโอ้เป็นเสืออ๋อไอเสือตัวนี้เหรอ ไทลาโคริโอนะครับ มันน่าจะต้องใช้ลูกดอกสักประมาณ40นะครับผมสำหรับตัวนี้ อันนี้คือกะแบบคร่าวๆ ไม่แน่ใจว่ามันสลบยากหรือเปล่าเพราะว่า ผมไม่เคยจับด้วยลูกดอกธรรมดาเลยครับเพราะมันเป็นตัวใหม่ไงผมว่าตอนนี้นี่เราผจญภัยกันมานี่ก็เนิ่นนานเลยครับไม่รู้เหมือนกันว่าเรามาโผล่ที่ไหนแล้วแล้วก็อาจจะหลงกันด้วยครับ อาจจะหาทางกลับบ้านไม่ได้ก็ได้เพราะว่าในเซิร์ฟนี้นี่มันไม่สามารถดูแผนที่ได้นะครับต้องเดาอย่างเดียว แล้วก็ไอ้นกที่เราพูดว่าจะจับก็ไม่ได้จับ ทำไปทำมา part นี้มันไม่เจอนกเลยไง ผมอยากจะได้อาเจนนี่ครับ ดันมาแบบว่าไม่เจออาเจนซะอีก แล้วก็ข้างล่างตรงนี้นี่อะไรเนี่ยโอ้โห เป็นน้ำนะครับแล้วก็เป็นเหวโอ้โหโอ้ยเกือบโอ้โหเกือบไปแล้วถอยหลังก่อนเลย ไอ้เคนี่ปัญหาเอ้ยร้อนร้อนโอ้โหโอ้โหอุ้ย เกือบไปเกือบไปยังได้อยู่ สงสัยต้องปล่อยเลยตามเลยนะครับ ใช้เป็นร่มชูชีพได้หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวผมเรียนรู้เอนแกรมก่อนไม่งั้นผมตายแน่นอน พิมพ์พาราไปครับ โอเค ทีนี้ก็ผลิตมาเลย มาแบบนี้นี่ยังกะแบบว่าทหารหน่วยสวาเลยนะครับ ต้องมีการใช้ร่มชูชีพนิดหน่อย โอเคใส่วิธีเลขหนึ่ง เพื่อความว่องไว เดี๋ยวจะต้องวิ่งแล้วก็กระโดดนะครับไอเคอยู่ด้านบนอุ้ยเคลงไปก่อนเลย <laughs> ไอเคลงไปแล้วอู้เมื่อกี้มีหางพับกลางอากาศด้วยโอเคทีตาพี่ โรยตัวลงมาเลยนะครับ ตามมาจัมโบ้ตามมาเอาจัมโบ้ลงมาแล้วโอเคมีแต่เรานี่แหละอาจจะลงช้าหน่อย ต้องค่อยๆลงนะครับเพราะว่าเลือดเราน้อย ตกลงมาแบบนี้นี่มีโอกาสตายได้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครมีเลือดเกิน500ก็ได้อยู่ เดี๋ยวผมว่าผมมาลงตรงน้ำนี้ดีกว่าเฮ้ยแล้วก็ตรงนู้นนี่อะไรเนี่ย เหมือนจะเป็นพื้นที่ที่ยังสร้างไม่เสร็จนะครับใช่หรือเปล่าเนี่ย จะว่าไปแล้วดูไกลๆนี่ก็คล้ายๆกับพวกกำแพงใหญ่ของเหล็กนะครับโอเคลงน้ำตรงนี้เลย เรียบร้อย แมปนี้นี่ก็จัดได้ว่าเป็นแมปที่สวยมากๆนะครับเอาเป็นว่าไงเดี๋ยวเราจะมาปักหลักอยู่ตรงนี้ก่อนชั่วคราวดีกว่านะครับเดี๋ยวค่อยมาลุยกันต่อ part หน้าดีกว่านะครับผมโอเคครับผมงั้นเราเป็นว่าไงใน part นี้เราจบกันเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามลงใจกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ